ถ้าคุณเชื่อผมนะคุณจะไม่มีทางแก่ คุณจะมีแต่เด็กตลอด แล้วคุณจะไม่มีทางป่วย คนส่วนใหญ่ถูกโปรแกรมว่ามึงอายุ 50มึงจะเป็นแบบนี้ 60มึงจะเป็นแบบนี้ เตรียมตัวป่วย เตรียมตัวถดถอย เตรียมตัว คุณจะไม่มีวันถดถอยเลย คุณจะมีแต่พลังงานเจ๋งๆ เหมือนผมอย่างเงี้ย ผมทำให้คุณดู คุณจะไม่มีทาง เพราะคนส่วนใหญ่มันเชื่อผิดๆ โปรแกรมผิดๆ มันเป็นความเชื่อที่ผิดของโลกนี้ คุณจะมีแก่ แล้วก็ happy แล้วก็ healthy แก่สุข แล้วก็สุขภาพดี แล้วก็ เปลี่ยนสภาพแล้วก็เดี๋ยวก็กลับมาใหม่เราก็เลือกกลับมาด้วยไม่ได้ถูกถีบกลับมาไม่ได้ถูกชดใช้กรรมคุณเลือกกลับมาที่นี่คุณเลือกกลับมาอย่างหลั่นล้านะครับนี่คือคุณเป็นไงเจ๋งไหม ทุกคนนะครับไปเรียนไปลงคอร์สนี้เลยดีกว่านี่เป็นโอกาสสุดท้ายนะครับคุ้มสุดๆคุณจะไม่มีการลงทุนอะไรที่คุ้มแบบนี้แล้วมาเรียนคอร์สนี้นะครับทุกคนคอร์สนี้ชื่อว่าขยับภูเขานะครับหมายความว่าอะไรได้ผลใหญ่ๆจากความคิดเล็กๆคุณว่ามันว้าวไหมผมจะให้20เรื่องที่คุณจะเปลี่ยนชีวิตเลยมันทำให้ผมจาก10ล้านนะเป็นพันล้านผมอยากจะให้ทุกคนได้เรียนปกติ 19,900 แล้วนะวันนี้จะให้ราคาพิเศษนะ 14,900 เรียนออนไลน์อย่างเดียวนะแต่ว่าถ้าใครอยากจะมาเป็นซูเปอร์ VIP นะรับแค่6คนคือมานั่งดูเหมือนซันนี่เลยนะใครอยากจะมานั่งแบบนี้นะเพิ่มอีกแค่ครั้งละ 5,000 3 ครั้ง